สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะทำไก่ทอดค่ะ ปีกไก่ทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะซึ่งทำง่ายๆแล้วก็ไม่ยากเลยค่ะเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะไปค่ะนี้เราใส่แป้งลงไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ซึ่งประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกกันนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ15นาทีนะคะแล้วเราก็จะไปทอดค่ะ นี่นะคะ15นาทีค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะ ตอนนี้เราตั้งกระทะแล้วนะคะแล้ว เราไก่ก็ได้15นาทีแล้วค่ะตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ น้ำมันเพื่อที่เราจะทอดไก่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ถ้าเราจะทอดให้สวยๆเราก็ต้อง ใจเย็นๆค่ะเปิดไฟเบาๆค่ะ ถ้าไฟแรงมากก็จะไหม้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ไก่นี่ก็ครึ่งกิโลนะคะ ตอนนี้ไก่ปีกกลางครึ่งกิโล190 บาทค่ะโลละ180ค่ะ นี่เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งแล้วเราจะกลับค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับไก่แล้วนะคะ เราก็ คิดว่า ค่อนข้างจะ ไม่ค่อย ยังไม่แรง ไฟยังไม่แรงพอนะคะ ก็เลย ปล่อยให้เขาสุกอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราจะ พลิกไก่นะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่ก็สุกแล้วนะคะนี่ค่ะ น่าทานอยู่นะคะ แล้วเราก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ น่าทานนะคะ อันนี้ก็ไม่เกรียมมากนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะ นี่นะคะ น่าทานนะคะ นี่นะคะ ไก่ทอดค่ะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานอยู่นะคะ แล้วยังไงก็คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมชม ก็คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่นะคะ ไก่ทอดเด็กๆชอบค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ